ต้องพอสักที อยู่ตรงนี้ไม่ดีเท่าไร คนอยู่สูงนั้นเป็นเช่นไร คงต้องขอขึ้นไปสักที เจ็บตัวแล้วไง กลัวที่ไหนหากมันไม่ดีตกจากฟ้าพลาดมาเสียทีมันก็คุ้มที่เคยได้ไป อยากขึ้นไปบนฟ้าต้องมีสักทางที่จะทำให้ฉันได้ไปยืนบนฟ้า ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน เมื่อชีวิตคน ยังสับสนยังคงวุ่นวายวันพรุ่งนี้จะเป็นหรือตายอยากจะทำวันนี้ให้ดี ก็พอเข้าใจ ว่าคาดหวังมากไปไม่ดีเมื่อชีวิตความจริงที่มี ยังไม่พอต้องขอสู้ไป อยากขึ้นไปบนฟ้าต้องมีสักทางที่จะทำให้ฉันได้ไปยืนบนฟ้า ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน
เปิดทางด้านซ้ายมือปั่นโค้งโค้งไปเสาสองขึ้นแล้วเอาครับหนึ่งประตูศูนย์โดยนฤบดินทร์ทำได้แล้วครับเราก่อนเบิ้ลเบิ้ลเรามาถึงง่ายๆเนี่ยครับผลจะได้โอ้โห จังหวะหลอกของชาลิวแล้วจบโดยอดิศักดิ์ไกรสอนก่อนเลือก ชาลิวมาขวาสุดอาครับมาดูจังหวะนี้ของปกรณ์บอลไปพักให้ชนะทิพย์สงกสินหนึ่งประตูต่อศูนย์สวยงามมากครับ
โอ้ใช่ครับเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมครับ
ไม่ตรงกระชอบมาบางทางชนะทิพย์ให้มาตีเกิดฤทธวีการสองประตูต่อศูนย์สวยงามมากครับจังหวะนี้เปิดเปิดให้ชนะทิพย์เกี่ยวต่อพินโยปั๊มได้อาครับพินโยจี้ตอนแรกที่ซัดเองแล้วสามประตูต่อศูนย์จริงๆโดยพินโยอินพินิจครับ
โอ้โหในนาทีเดียวกันครับ
อาครับชาลิวเก็บได้ลุยทางซ้ายมาแล้วแถวสองมาแล้วชาลิวหลอกมาให้ที่แถวสองหนึ่งศูนย์โอ้โหเยอะมากโดยจากนั้นครับบุพาครับเราทำได้แล้ว
เจ็ดนาทีแรกของเกมครับชนานันท์ป้อมบุภาครับ
ชาลิวให้ไปถึงนูรูนข้างในข้างในให้อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหสวยงามมากสองประตูต่อศูนย์เอาแล้วครับลงมาเด้งครั้งแรกก็ได้ยิง นูรูน เจอบีบให้ห่างจากเพื่อนให้ได้ให้ชนะทิพย์ที่ข้างในโลกนี้ทะลุช่องเอาครับทะลุช่องชมนี้ของเกิงฤทธิ์ทวีการต่อส้นมาไม่ถึงนูรูนยังได้ครับได้เปิดใหม่เปิดมาชมเลยโดนชกแถวสองยิงเอาละครับสามประตูต่อศูนย์โดยชนะทิพย์สงกระสินทำได้ครับ
ครับโอ้แบบนี้ก็ได้ปิดจ็อบเกมนี้ได้ครับถ้าประตูที่สามมาครับ
ให้ชนะทิพย์ได้ช่องพอดี จังหวะแรกไม่ได้เปิด หาจังหวะใหม่ครับชนะทิพย์ พอติดเท้าให้มาถึงพินโย หลอกชนะทิพย์เปิดเอาเสาสองเสาสองเกิดฤทธิ์ทวีการได้แล้วครับสี่ประตูต่อศูนย์ หลังจากที่เขาพยายามอยู่หลายครั้ง
ครับ
เพื่อนได้ง่ายเลยครับเพื่อนได้บอลเงยหน้าเห็นสลัดอยู่ตลอดตรงนี้อามาดูมาดูพินโยอินพินิจห้าศูนย์จริงๆอ่า ลูกอย่างนี้ของชอบของเขาแล้วครับ
ครับ
ธีรพัฒน์ดักได้ถึงปกเกล้าให้อดิศักดิ์อาครับอดิศักดิ์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หก หกไหม
หก
นั่นหกนะครับ
หกเข้าครับเข้า
เข้านะครับไม่ให้โดนข้างหลังกระโดดมาหลอกกัน หกศูนย์ครับเล่นสั้นไปแล้วครับพิรพัฒน์ให้ชนะทิพย์เปิดเปิดปิ้นย้อนออกมาข้างนอกเข้าริวต่อส้นแล้วคลีศักดิ์ไกรสอนโอ้สุดยอดสุดยอดเอาเนี่ยเอาครับไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์โอ้โหเป็นประตูที่สุดสวยประตูหนึ่งเลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับกระโดดฟาดลูกนี้ครับโอ้โห
คือต้องบอกว่ามันต้องอย่างนี้
ใช่ครับโอ้
ต้องอย่างนี้ครับ
โห
โอ้โหสุดยอดมากได้ขวาขวาขยับดูช่องอาก็นุรุณนุรุณมามาแล้วให้ มาที่ห้าทิพย์สงกรานต์ที่ช่องซับอดิศักดิ์ซับโอ้โห ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากครับต้องอย่างนี้สองศูนย์
ลูกนี้แหละครับโอ้โหที่จะส่งเราเข้ารอบได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ครับอดิศักดิ์ไกรสอนเหมาคนเดียวครับโอ้โหวันนี้เป็นฮีโร่เลยครับ
คาริวปัดมาให้กับเกลืองฤทธิ์เป็นอดิศักดิ์มาให้กับชนาทิพย์ลงหน้าและหักข้อโอ้โหยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากชนาทิพย์สงกรสินครับเมสซี่เจของเราทำได้แล้ว
ต้องแบบกรานาด้าเมื่อคืนนี้
โอ้โหเลือกไปที่ ที่เกริกฤทธิ์เกริกฤทธิ์ทวีการซับซับน้องซับมาให้กับมาถึงชนาทิพย์หาทางหน่อยให้